สวัสดีค่ะ พบกับ Lin in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็หายไปนานเลยเนาะเกือบ2อาทิตย์เลยนะคะ เนื่องจาก ยุ่งมากเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะปลีกตัวมาทำอะไรได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดของครอบครัวเนาะก็วันนี้นะคะเพื่อนของลินนะคะ ก็จะมาทานข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมทำนิดๆหน่อยๆนะคะบ่ายนี้เราก็จะทานกาแฟกันเนาะแล้วก็มีเค้กแล้วลินก็จะทำสาคูไส้หมูเลี้ยงเพื่อนด้วยนะคะ คนจีนไม่รู้ว่าเขาจะทานเป็นไหมเนาะก็มาลองดูเนาะแล้วก็ ทานกาแฟเสร็จเนาะเราก็จะตอนเย็นเราก็จะมาทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราทำอะไรกันนะคะ วันนี้ตอนนี้ลินก็กำลังจะขับรถไปซื้อเค้กกันนะคะ เดี๋ยวลินพาไปดูร้านเค้กที่เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นร้านโปรดของพวกเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ถึงร้านแล้วนะคะ แต่ว่าทีโอหลับนะคะ พอก็เลยลงไปซื้อคนเดียวนะคะ <laughs> เด็กน้อยหลับค่ะ ก็เลยออกไปไม่ได้นะคะ นี่ร้านอยู่นี่ค่ะ ฮอกไมเซอร์
เค้กเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเค้กอันนี้นะคะ ลูกสาวของเพื่อนลินนะคะที่เป็นลูกสาวคนจีนเนาะเขาทาน เค้กแบบไอซ์ไว้ไม่ได้นะคะ ก็เลยทำเค้กที่ไม่มีส่วนผสมของไอซ์ไว้นะคะ ก็คือไม่มีนมไม่มี butter อะไรเงี้ยนะคะ ลินก็เลยจะมาทำเค้กน้ำส้มคั้นสดค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำส้มคั้นสดนะคะ ผสมกับ น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูเนาะ ใส่น้ำตาล น้ำส้ม น้ำส้ม มะนาวค่ะ แป้ง พักแป้ง15นาที ใส่โต๊ะไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้3ถ้วยเนาะ ก็น่าจะพอดีน้องทานพอดีเลยนะคะ เพราะว่าลินก็ตั้งใจทำให้น้องแค่คนเดียวนะคะ ก็น่าจะโอเค น่าทานเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันค่ะ จัดโต๊ะเสร็จแล้วนะคะ เค้กวันนี้เราก็มีเค้กมะม่วงนะคะ เค้กหลายอย่างเลยนะคะ เป็นเค้กของคนเยอรมันแท้ๆเนาะ แล้วก็อันนี้ ที่ลินอบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีนมด้วยนะ แล้วมีน้ำผึ้ง แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงค่ะ กำลังทำกาแฟอยู่ค่ะ เพื่อนก็ใกล้จะมาแล้ว
Sie dann auch schon gespielt, dass die Kinder das sortieren miteinander, ne, die Farben. Und Quetschbälle geben sie nicht mehr. Da hätte sich wohl mal einer total verschluckt.
เดินเล่นนะคะ มีเด็กไม่ยอมเดินค่ะ ให้อุ้มอยู่นี่แหละ
Ja.
คอร์เนเลีย Guck mal her.
Ich möchte das zu Papa.
<laughs>
Papa ist da.
Nein.
Hm?
Red Perry?
Genau.
อ๋อเลสแพรรี่
Red Perry.
Fred Perry und Ben Sherman, das sind eigentlich so die gleichen Kaliber.
The Ballad Musiker. Wie bei
Ja.
Red Perry war auch in England.
นะคะบ้าน
Fred Perry Ben Sherman, das war so die Skin-Szene, aber nicht diese, ich hänge ins Skin-Szene, sondern einfach nur so als Skin.
หัน
Alles kicken.
Na, wie gesagt, ich hatte keine Springer mit weißen Schnürsenkeln.
Los hier.
O S Y Hello <laughs> Mach Foto. <laughs> โอเค yes ค่ะ laufen get ไปทางไหน
Theo, Mama Hand.
Ein Spielplatz eigentlich für kleine Kinder gedacht.
Gisela hat
Da halt schön da hoch und oder auch unten sitzen und dann einfach mal drauf. Was du in der Hand hast, aber wir brauchen auch das hier. Oh. Hier. Das ist ein Schlussstück. So, guck. Brauchen wir jetzt erstmal nicht.
Wir essen jetzt.
So, Essen ist gerade was gebaut.
Spielt Babymusik eine halbe Stunde.
อืม
<clears throat> Letztes Mal habe ich gedacht, na gut, komm, machst du keine Musik an. Und einfach nur wieder hingelegt. Hat ihr nicht gefallen. Musste ich rein hier
ทำไมเธอจะอะไร
Ja, und wie lange braucht
ทำอะไรคะ อ๋อโอเค เก่งจังเลยอ่ะ แล้วคู่เมื่อกี้ทำไมถึงเปียกฮะ ได้ไหมล่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ให้มาช่วยไหม ให้มาช่วยไหมลูก
Da bin ich.
<laughs> เดี๋ยวมาช่วย
Nein, hoch.
มา
Nee, ich mach das hier.
โอเค โอเคโอเค Yes โอเค
Wieso Mathe?
ไปให้ป๊าป๊าดูซิว่าได้ใช่ไหม